สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญหลวงปู่วัดโกกกาเป็นเหรียญรุ่นแรกออกปีพศสองพันห้าร้อยสองมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยก็จะเป็นเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับมูลค่าตลาดราคาเนี่ยหลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะทางร้านเนี่ยก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับ
บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งขวานะครับผมตรงพื้นเหรียญเนี่ยจะมีขีดนะครับโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับเป็นขีดนูนๆนะอ่ะเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมฝั่งขวานะครับตรงพื้นเหรียญบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นนูนๆนะครับผมเป็นเส้นลวดนะครับโดดเด่นขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเป็นเส้นหนาๆนะครับเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นเส้นหนาๆนะแต่บริเวณตรงพื้นเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้นะแต่เส้นตรงนี้จะเป็นขีดนูนขึ้นมานะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเท้าองค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงเนี้ยจะมีขีดหนาๆนะครับยื่นออกมาอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเท้าท่านนะครับผมตรงด้านบนนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยจะมีขีดนะครับหนาๆนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นตำหนิในแม่พิมพ์เบื้องต้นที่ผมดูนะครับผมจุดสังเกตเบื้องต้นนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองนะครับผมเดี๋ยวผมเอียงให้ดูนะครับอ่าแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงตัวเลขสองนะครับผมอ่าตรงพื้นตัวเลขสองเนี่ยจะมีขีดเล็กๆนะครับสองขีดคมเลยนะอ่าแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงตัวเลขสองนะครับบริเวณตรงพื้นด้านในเนี่ยจะมีขีดนะครับอ่าสองขีดนะครับผมเป็นขีดเล็กๆนะครับคมโดดเด่นขึ้นมาเลยนะอ่าเป็นขีดเล็กๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเนี่ยผมเอียงให้ดูนะอาจจะต้องคมนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่สามนะอ่าแล้วเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะครับบริเวณตรงร่องน้ำนะครับร่องกระหนกบริเวณตรงนี้นะอาจจะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปนะครับเล็กน้อยนะครับผมอ่าแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณร่องน้ำด้านในข้างบนนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงนะครับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับเป็นเส้นลวดสั้นๆนะครับผมโดดเด่นขึ้นมานะในบริเวณร่องน้ำด้านในนะครับผมเนี่ยผมเอียงให้ดูนะลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดนะครับผมเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปนะครับผมออกจากเส้นลวดนะอ่าเป็นเส้นหนาๆนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงเส้นลวดนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยก็จะมีเส้นแตกนะครับเป็นเส้นหนาๆเนี่ยเฉียงขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ห้านะครับในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณรูเจาะนะครับด้านหน้านะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะนะครับมุมฝั่งขวานะครับลักษณะรูเจาะมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่ารูเจาะนะครับผมก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงพื้นผิวเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะอ่าพื้นผิวเหรียญนะครับผมก็จะเป็นรอยเนินๆลักษณะแบบนี้นะครับผมแล้วบริเวณนะครับตรงเส้นลวดนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดนะครับโดดเด่นนูนคมขึ้นมานะครับจะเป็นเส้นลวดหนาๆลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงพื้นผิวนะครับตรงกลางนะครับผมพื้นนะครับผมบริเวณนะครับจะเนิร์ดเนิร์ดลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะโดยเฉพาะขอบด้านนอกเนี่ยจะเป็นขอบแบนๆลักษณะแบบนี้นะอ่าแล้วนอกสุดเนี่ยนะครับผมตรงเนี้ยจะเป็นร่องน้ำนะครับลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมบริเวณตรงกลางนะเส้นลวดนะครับตัวเลขนะครับผมก็จะเป็นเส้นลวดหนาคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับผมพื้นนะครับมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมบริเวณนะครับผมร่องน้ำนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีขี้กากนะครับตามร่องลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือพื้นนะครับตรงกลางมุมฝั่งขวานะอ่าถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ผมก็ยินดีนะครับบริการรับเช่าพระนะครับผมผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณตรงใบหน้าของท่านนะบริเวณตรงใบหน้าของท่านเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ่าแล้วเม็ดพระศกองค์พระนะครับผมก็จะเป็นลูกๆนะครับโดดเด่นขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับลำตัวองค์พระนะบริเวณลำตัวองค์พระเนี่ยก็จะดูตื้นๆนะครับเบลอๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าลักษณะนะครับจดจำให้แม่นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงเส้นลวดฐานนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดฐานเนี่ยในพื้นเนี่ยจะเป็นรอยเนิร์ดๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเขาจะดูไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับที่ผมดูเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณปอปานะครับจุดสังเกตแรกเลยนะในบริเวณตรงพื้นปอปาเนี่ยจะมีเส้นแตกเฉียงขึ้นไปนะครับยาวนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับจุดด้านหลังเนี่ยจุดสังเกตแรกเนี่ยนะผมจะดูนะครับบริเวณปอปาตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมลากเฉียงขึ้นไปนะครับยาวเลยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะเห็นไหมครับจะเป็นเส้นลวดนะครับคมเลยนะนี่ผมเอียงให้ดูนะอาจจะเป็นเส้นลวดคมโดดเด่นขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สองกันผมจะดูนะครับตรงพื้นนะครับมุมล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงกอไก่เนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวนอนนะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นแนวนอนนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะอ่าผมเอียงให้ดูนะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดนะครับเล็กๆนะครับคมแบบนี้เลยนะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตที่สองนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตัวออ่างนะครับผมกับหัวออ่างเนี่ยจะมีขีดนะครับเชื่อมติดกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับหัวออ่างกับเส้นลวดออ่างเนี่ยจะมีเส้นเชื่อมนะครับติดกันนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะอาจจะต้องคมลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับผมอ่าเป็นจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่สี่กันผมจะดูนะครับตรงมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับผมขอบด้านข้างเนี่ยจะเป็นร่องน้ำลึกลงไปเลยนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงขอบมุมฝั่งขวาด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้เห็นไหมจะเป็นร่องน้ำนะครับลึกลงไปเลยนะครับผมลักษณะเนี่ยจะลึกนะครับผมบริเวณตรงนี้เขาจะเป็นเส้นนูนหนาๆใช่ไหมแต่บริเวณด้านข้างเนี่ยก็จะลึกลงไปลักษณะแบบนี้นะครับเป็นร่องน้ำนะครับในความเข้าใจของผมนะเป็นจุดสังเกตที่สี่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะจุดสังเกตที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณเส้นลวดกอไก่นะครับผมตรงปลายเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะอ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูบริเวณตัวกอไก่เนี่ยปลายเส้นลวดนะครับจะมีเส้นแตกเป็นแฉกนะครับเป็นเส้นลวดเล็กๆลักษณะแบบนี้นะเอาผมเอียงให้ดูนะครับผมถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยนะอาจจะเป็นเส้นแตกเป็นแฉกนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่ห้าเบื้องต้นในการพิจารณาของผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะกันบริเวณรูเจาะนะครับมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นรูเจาะลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะอ่าเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะนะครับมุมฝั่งขวา ลักษณะรูเจาะเนี่ยมุมฝั่งขวานะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยขอบนะครับผมก็จะเป็นขอบนูนหนาขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะแล้วบนขอบเนี่ยก็จะมีร่องน้ำนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะพื้นด้านในเนี่ยก็จะเป็นเนิร์ดๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะครับตรงพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงพื้นมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดนะครับตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นเส้นหนาๆนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับผมถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยก็จะเป็นเสี้ยนนะครับผมเป็นแนวตรงนะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมตรงลงมานะครับผมเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมจุดตำหนิที่ผมบอกนะครับผมที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดตำหนิเบื้องต้นในการพิจารณาในแม่พิมพ์องค์นี้นะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวามุมล่างนะถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีนะครับรับเช่าพระถึงที่นะครับยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะ อันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมพื้นเนี่ยก็จะเป็นรอยเหนอะๆลักษณะแบบนี้ร่องน้ำนะครับผมก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับบริเวณตรงเส้นลวดยันตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดยันเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับนูนหนาคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะ เห็นไหมครับเส้นลวดเนี่ยเขาจะโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับผมเนี่ยผมเอียงให้ดูนะอ่าต้องคมลักษณะแบบนี้นะอ่าเราเราไปไล่นะครับผมบริเวณด้านข้างกัน บริเวณนะครับหูเหรียญนะครับตัวตัดมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะอ่าเราผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณด้านข้างนะครับมุมด้านบนนะอ่าลักษณะนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะอ่าเราผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณด้านข้างนะครับมุมฝั่งซ้ายลักษณะของตัวตัดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมอ่าถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะอ่าผมยินดีรับเช่านะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับผมอ่าจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับมุมฝั่งขวาบริเวณหูบริเวณหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมด้านบนนะมุมฝั่งขวานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับลักษณะตัวตัดเนี่ยต้องจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับมุมเฉียงล่างนะครับฝั่งขวานะลักษณะตัวตัดนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับตรงตูดเหรียญนะครับผมอ่าตรงตูดเหรียญนะครับมุมฝั่งขวานะครับผมจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าการรีวิวของผมนะครับก็เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ